สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็มาที่บ้านปู่ขาว ซึ่งปู่ขาวมื้อนี้เป็นวันที่ปู่ขาวทำขันน้ำมนต์มื้อแรกเนาะค่ะ ค่ะ มาตามตัวเลขจากปู่ขาวไปฝากพี่น้อง FC งวดวังหันกับเขาสามโตค่ะ งวดวันที่ 16 กันยา เลขปู่ขาวกับเขาสามโต โตสองโตค่ะ ก็มีพี่น้องถูกนำหลายอยู่ค่ะ เพิ่นให้มาตามแนวทางก็เลยมาตามให้มื้อนี้เป็นวันที่ปู่ขาวทำขันน้ำมนต์ค่ะ เอาค่ะ เขาไปหาปู่ขาวด้านในค่ะ
กูอุกอังนะ ถ้าผู้เลขมาเสียเอาเต็มๆ เลย ที่เขาบอกว่าไม่ขาย ว่าซั่นเบิดเลยกูแล้ว นี่ตัวลูกสาวกระพองนั่นแล้ว ได้ก็บ่เต็มที่แล้ว เสียอัดคักๆ เขาบ่ให้เจ้ามือใหญ่
เสียดายเนาะปู่เนาะ
เล่งแล้วเด้
เลขแล้ว
อันเจ้ามือก็เสียอยู่นำพ่อบัดนี่ เอ้า ม่วนกู อย่าขายเด้อ ท่านบอกลูกค้าห้ามขายนะ เลข 935 395 ไม่ขายโลดนะ แม่มึง มึงก็หุ่มไว้ตายมึงได้นี่ว่าซั่น ให้บอกเจ้าบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีพอว่าซั่น เลขออกมามันก็ถืกของเขาอีหลี แต่ว่าซุมบ่ได้ที่ล่ะ เขาไปใช้เขาก็บ่ขายบัตร เขาสั่งปิด
เลขสามตัวเนาะ คือตรงจะมีอัดเอาเองบ่ขาย
ไป แม่มันก็ขึ้นไวตายมันแต่เลขเนี่ย แม่นพูดแล้วไม่เขียนมันงามแท้
เฮ็ดได้ง่าย โอ้ย ง่าย
คืองาม คือง่ายแท้บัด
โอ้ย
คืองวดบางหนึ่งแม่นบ่เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะค่ะ
แม่น
เห็นบ่เฮาว่าเฮ็ดได้ง่ายๆ เลขเข้าสามตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
วันนี้เข้าอีกแล้วสามตัวเลย เฮ็ดบึดเดียวเนาะปู่
เดี๋ยวเพิ่นคือเป็น 97 เนาะ
เบิ่งจังซี่คือ 97
บ่เรียนบ่ภาษาไทย อันสุบ่ได้ผ่านภาษาไทย สูอย่าถามกูอีกเด้อ
เป็นเลข 2 กับเลข 8 นี่มาปู่
097 067
062 ตัวหมู่ปึก
โอ้ย 062 อีหลีปู่
ก็เบิ่งเลขทองไทยบ่มีตาเบิ่งบ่นั่น
นั่น
นี่ล่ะเลขตัวนี้
เว้าถืกอีหลีปู่
แสดงว่ามึงสิถืกตัวมาเอาถาดนั้นมา
062 ว่าซั่นว่า
062 เด้อครับพี่น้อง
เฮากะท่วงบ่ถืกไปจังซี่ล่ะปู่ค่อยสิออกปาก
โอ้ย กูกลางน้ำสูเด้
ปู่จังสิศูนย์
เออ
นะมันบ่งาม หันใหม่กัน
ปู่จังค่อยออกปากให้เฮา
นี่ใครงามปู่
เอาให้มันถืกใจสูโลด อ่ะ นั่น อ้าวนั่น งามบ่บัด
น้อยๆโตเลยปู
เท่านั้นแหละเหลืออีกตัวหนึ่ง
เลข
เหลือเลขสองตัวน่ะมันนี่คือกันบ่คือแล้วนี่เนาะ
ค่ะ
อันเดียวกันบ่กับประสาทนี่
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะครับ
อันเดียวกัน
สิบ่ถืออีกอยู่บ่
พี่น้องเฮ็ดไว้เขียนไว้เขียนไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้
เปิดผู้นั่งเว้าอยู่นี่ก็อยู่ในจอไปแล้วล่ะ เห็นแต่หลังก็สิบ่จื้อกันได้อยู่บ่
เบื้องหลังมันเด้อมันเป็นหลังผู้จังไดแล้ว บ้านหลังไอ้ตายเลยหลังไอ้แก่ว่าซั่น
ได้มาผู้เดียว เขาก็บ่ได้ยินแล้วเนาะ
บ้ามันก็ขึ้นไว้ตายมันจะเรียกกันหมดนี่
โอ้ขึ้นเลยพี่น้องแล้วแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วเลขสอง
เลข2 โมงโกงแล้ว
นี่ยัง
มันสิตกกระสิน
โอ้นั่นแล่นลิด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 ไปแล้ว
วันนี้ก็เห็นเร็วคืองวดที่ผ่านมาสามโตอีกแท้เนาะค่ะ
ไทยของอื่นบ่ได้ไทยขั้นตอนหยอดเทียนเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ศูนย์ แต่ก่อนมันยังศูนย์
72ครับมันมาครับแล้ว
เอาศูนย์
นั่นครับพี่น้องเห็นบ่
ตัวได้ละพันมัน
เดี๋ยวเฮาว่าบ่ถือปูเพิ่นก็สิเฉลยให้ดอก
เบิ่งน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ สาธุสาธุน้ำกันเด้อนะครับที่ผ่านมา
27
มาเบิ่ง
953ตรงๆ
72
27ค่ะ แต่ว่าให้เบิ่ง
27หรือ75นี่ล่ะ
เนี่ยเจ๊หาไม่ได้ใช่ มันมาหาดู
ลาบหนูไข่ไหมป้า
โอ้ยเฉพาะมึงจะเก็บท้องแล้วเนาะ
เมื่อเจ้าเบิ่งอยู่ในจอเมื่อเจ้าเห็นแต่ได้นั่นน่ะ
ขันย่ามเบิ่งในจอเด้
เฮียนพูนเห็นแต่หมู่เจ้าละจับเลขเก้าปี
เปิดโทรศัพท์เบิ่งในเด้อพี่น้องเบิ่งได้หมดซุซ่องอยู่นี่
ใส่ถุงไปแล้วเดี๋ยวนี้
ได้เลย
ปูให้แล้ว ใส่ถุงไว้ตั้งเมื่อวานพุ่น
เขาเจ้าเอาใส่ถุงไว้แล้วค่ะเขาเจ้าว่าเมียเนี่ยต้องไปซื้อไว้ว่าซั่นค่ะ
เอาใส่ถุงไว้แล้วเดี๋ยวนี้นวลเอาคักๆโยซั่น
เป็นคนขอนอก็จักก็ได้
ก็ต้องใส่ถุงไว้แล้วเดี๋ยวปูเพิ่นสิเฉลยให้ดอก
เดี๋ยวรอคำเฉลย
สายตาผู้ใดมีบุญก็ถือก็ได้เลขปูน่ะ ตัวหนึ่งมันสิเป็นตัวบาลีที่ปัญหาที่หมู่เจ้ายังตีกันยากเลย
เอามีพี่น้องตีมาให้แล้วครับ 06 ว่าซั่น
นั่นแหละคือพระเจ้าเบิ่ง
แต่ว่าบางท่านก็ 064 ว่าซั่นค่ะกะ
คนลางคนว่า 56 ว่าซั่นเด้
บุญไผบุญมันนำเนาะค่ะ
ครับ
แล้วแต่พี่น้องสิเห็นเด้อครับ
ต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างตีนะครับ เลขออกมาได้บ่คือกัน
โชคไผบุญมัน
ครับ
แต่ก็สิมีโตที่ปู่เพิ่นให้เขียนให้เน้นให้
จะเขียนให้แล้วบาดนี้
เมื่อกี้นี่ไลฟ์สด เมื่อกี้นี่ไลฟ์สดเข้าไปช่องผิด เข้าไปช่องพ่อใหญ่ศิลป์พารวยมีคนหาคน เข้ามาให้ห้าเนี่ยเขาต้องขออภัยนะครับ เข้าช่องผิด เสียงเบาครับ
แสดงว่า FC รอเลขปู่หลายตัวนี้ค่ะ
พระเจ้าติดตาม
ตอนนี้นะคะ 1,700 คนแล้วนะคะ
โอ้
รอเลขปู่ ปู่เอาเด็ดๆ เด้อค่ะงวดนี้
พระเอกตัวจริง ตัวจริงเสียง
นี่ ปู่ตีให้แล้ว 260
27 กับ 22
27
ค่าปลาทูว่าซั่นปู่ว่า
ค่าปลาทู อ้าว ปู่เอามาให้แล้วค่าปลาทู อ้าว
260 27 กับ 22 นะครับ เสียดายงวดที่แล้วบ่ได้ซื้อว่าซั่น เจ้าบ่พิมพ์
ข่อยบ่ไปตอบไลฟ์ยูทูบ
59 กับ 066 ว่าซั่น
ผู้หนึ่งว่า
อันนี้
หลายคนนะครับ ต่างคนต่างตี
ช่องใดข่อยเบิ่งหมดแต่ข่อยบ่ตอบหยัง
ครับ
เบิ่งเบิดนี่กล้องอยู่หั่นเบิด กล้องอยู่หั่นเบิด
เอาไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้ เห็นทางหลังก็สิจำเจ้าของได้อยู่ดอก
อย่างเดียวนะ
เอาให้โชคหมานคาดอ่อน
ครับ
รวยๆ เฮงๆ สุผู้สุคน
โอ้ย นี่ปู่ได้ให้กับมือนะครับเด้อ บ่ได้โยนให้คือผู้อื่นนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับบ่ครับพี่น้อง
เอาพี่น้องครับ เนี่ยเอา
ปู่เดให้กับมือเลยนะครับ
งวดที่ผ่านมา 935 ตรงๆ
260
ครับ งวดนี้อาจสิ 260 ตรงๆ ก็ได้ครับพี่น้อง
โอ้ สาธุ ปู่ให้สุคนสุคนให้ได้นำกันว่าซั่น
อันมานี่หมานสุคนครับ มาหาปู่บ่ได้บ่มี
เขียนให้เด้อตัวนี้
เขียน
แต่ว่าสิซื้อบ่บัดนี้ติ
ปู่เขียนให้กับมือครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง FC แล้วก็เบิ่งอยู่เทียนน้ำแปรเอาพร้อม นี่คือปู่เพิ่นแปรให้แล้ว 260 27 กับ 22
ชัดแล้วจ้าว่าซั่น คุณบัวเรียน
คัน FC เพิ่นแปลต่างไปก็ขึ้นอยู่ที่โชคไผโชคมันเนาะค่ะ
มือได้เด้อครับ
โอ้ เพิ่นอยู่คิวที่แรกนะคะ ได้หมดสุคนแล้วค่ะ
งวดก่อนเพิ่นเริ่มมาซั่น วันนี้ใจอย่าให้เขาเจ้าลืมเด้อปู่เด้อ
เนี่ยแต่แล้ววางหัน
มันเป็นของทานแต่ละค
เอาเป็นปู่ว่าเป็นของท่านแต่ละคนว่าซั่น
น บุญใครบุญมันมันจะแข่งกันไม่ได้หรอก อ้าว
นี่ค่ะได้สุดท้ายโมเอาลูกสาวลามุ่นคอนค่ะเอา
ก่อนนะบ่ได้เงินน้ำหมูข้างก้อยตัวเท่า บัตรเลขบัตรเห็นเลข35ก็อยู่น้ำของมึงน่ะโมงโกงเห็นเบิดทุกคน
แม่นค่ะปู
เฮ็ดโตบักไงได้หั่น
ตัวบักไงเลยแล้วบัตรเลขออกมาแล้วโอ้ กูที่ไปแล่นหนีสูบัตรนี่แหละ
วันที่1 ตุลาคมเนาะแอดอาจจะพิมพ์ผิดเด้อพี่น้องครับ
ขอเบอร์ปูบ่ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งนะครับ เบอร์ปูก็ได้ครับ
พุ่นมือสรุปพุ่น
วันที่1 ตุลาเด้อพิมพ์ผิดนะครับฟ้าวแห้งว่า
สอง
ย่านบ่ท่านปู
ผิดช่องผิดช่อง
สองถาดนะคะถาด
พิมพ์สตรีมผิดช่องนะครับ
วันที่30สรุปพุ่นเดี๋ยวก็กระดาษน้อยไปสรุปคัก
เอาครับ
อันนี้
เอาสิ
อันนี้เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ
จัง
เออนี่หมุน
เนี่ยทั้งนั้นก็บ่ถือ
หมุนทางนั้น
เอาหมุนแบบนี้
หมุนไหมหมุนไหม
เวียนหัวเราเด้อบาทนี่
หมุนไหม
นี่นะนี่เด้
พิมพ์
ปีนไปปีนไป
260
โอ้062เลข2ไทยเด้อพี่น้อง
ปีนไปทางใดละบาดนี้
เวลาอันนี้
นั่นเอา
มันก็ตัวเดียวกันนี่แหละ
จ้าจ้า
นี่เบิ่ง
อันเฮามองผิวเผินกับเบิ่ง
นี่แหละค่ะพี่น้อง FC เลขปู่ขาวเลขขันน้ำมนต์ปู่ขาวเฮ็ดออกมาแล้วก็ได้260 2722เนาะ พี่น้อง FC คันมักนำปู่ก็ซื้อนำปู่เด้องวดที่แล้วก็ออก3ตัว2ตัวตรงๆค่ะงวดนี้เลขทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่นี่แล้วเนาะก็ขอให้พี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยทุกคนค่ะ